คราวนี้นะครับฝนที่ตกลงมาแบบนี้นะครับบางพื้นที่เนี่ยที่มีถนนหนทางที่อาจจะชำรุดอยู่แล้วนะครับก็ส่งผลให้ชำรุดเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยล่าสุดเนี่ยประชาชนนะครับที่อำเภอเซกานะครับมีการรวมตัวการร้องทุกข์กรณีที่ถนนชำรุด10 กว่าปีนะครับขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็รับทราบเรื่องแล้วก็เข้าลงพื้นที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้นะครับ โดยชาวบ้านนะครับบ้านหนองนาแซงหมู่ที่ 8 ตำบลน้ำจันแล้วก็ชาวบ้านบ้านดุงกระพุงหมู่ที่ 5 ตำบลน้ำจันอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬแล้วก็ชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับที่ใช้เส้นทางสายหมู่บ้านหนองนาแซงบ้านดุงกระพุงกว่า100 คนนะครับรวมตัวกันแล้วก็พาผู้สื่อข่าวเดินดูถนนระหว่างหมู่บ้านที่เชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับบ้านหนองนาแซงแล้วก็บ้านดงกระพุงท้องที่บ้านหนองนาแซงหมู่ที่ 8 ตำบลน้ำจันอำเภอเซกาที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำจันระยะทางกว่า 1.5 กิโลเมตรที่ประสบปัญหาชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อผุพังก็สร้างความเดือดร้อนนะครับให้กับชาวบ้าน ที่ใช้เส้นทางเส้นนี้ในการสัญจรไปมาเกือบ 15 ปีนะครับจนชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะครับรวมตัวกันออกมาแสดงออกนะครับด้วยการดำนาปลูกข้าวแล้วก็ปลูกต้นกล้วยกลางถนนพร้อมกับมีการถ่ายคลิปภาพความเดือดร้อนแล้วก็ส่งต่อในโลกโซเชียลนะครับแล้วก็มีการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาปรับปรุงเป็นการเร่งด่วนด้วยนะครับโดยข้อมูลนะครับบอกว่าสำหรับถนนสายบ้านหนองนาแซงหมู่ที่ 8สำหรับถนนบ้านสายหนองนาแซงหมู่ที่ 8 นะครับเชื่อมต่อกับบ้านดงกระพุงหมู่ที่ 5 เป็นถนนระหว่างหมู่บ้านที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำจั้นอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเป็นเส้นทางหลักที่ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาเป็นถนนสายสำคัญที่ชาวบ้านอีกหลายหมู่บ้านนะครับใช้สัญจรไปมาทำมาหากินเดินทางระหว่างอำเภอเชื่อมต่อไปมานะครับไปหาบ้านดงเกษมอำเภอศรีวิไลเนื่องจากเป็นทางลัดแล้วก็เดินทางผ่านไปติดต่อราชการหรือว่าไปรักษาพยาบาลในตัวเมืองอำเภอศรีวิไลและตัวเมืองของจังหวัดบึงกาฬเพียงระยะทางอยู่ที่ 48 กิโลเมตรนะครับก็สำหรับเรื่องนี้ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะครับก็เลยไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเดี๋ยวไงไปรับฟังเสียงนะครับของนายกอบจ.น้ำจั้นกันสักหน่อยนะครับที่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับนายกวีรกุลชาจันดานะครับ
ถนนเส้นนี้นะครับตั้งแต่ผมเข้ามาเป็นนายกนี่ทราบว่าเป็นของอบจนะครับถนนอบจ
ครับ
บึงกาฬเรา นะครับทีนี้ พวกผมก็เคยของบประมาณเคยไปขอความช่วยเหลือแล้วล่ะ แต่2 ปีนี้ แล้วก็ได้ยังไม่ได้ได้ยินแต่ว่าจะได้แต่มันไม่ได้
ครับ
นะก็เลยดูแลซ่อมแซมมาอบตก็ซ่อมแซมมาปีแรกก็เอาหินคุกอะไรมาลงตามหลุม
ครับ
รอบสองมาก็ ปีกายนี้ก็เอาปูนซีเมนต์มาอัดตามหลุมต่างๆไว้รอนะครับ
ครับครับ
และปีนี้ได้คิดว่า ท่านสจ.สันติบอกว่าได้งบประมาณแล้ว ตั้งแต่เดือนกรกฎาท่านยื่นเสนอราคาผ่านโดยใช้เงินสะสมของอบจ.
ครับ อืมครับ
ท่านนายกเว้นฟ้าก็เห็นชอบทีนี้ ก็เรื่องมันก็ทำเรื่องตามระเบียบทางราชการมันก็เป็นตามขั้นตอนมาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพราะว่าเงินมันเกินศักยภาพหรือเกิน 500,000 ขึ้นไปไม่ต้อง e-bidding ก็เลย ทำเรื่องมาถึงขั้นสุดท้ายเลยเมื่อวันนี้ผมไปพบนายกเว้นฟ้าเนี่ยอยู่ที่ทำสัญญาจะทำสัญญาวันที่ 23 เพราะว่ามันต้องยื่นอุทธรณ์ก่อน
ครับ
ประกาศได้ล้านได้แล้วไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยต้องมีอุทธรณ์ หมดกำหนดวันที่ 22 แล้วก็จะ ทำสัญญา วันที่ 26 เขาจะมาปักป้ายให้ผมเลยผมบอกเอาป้ายไปปักให้ผมเลยเพื่อความแน่นอนของชาวบ้านเขาจะไม่ได้มั่นใจ
ครับ
ก็ประมาณวันที่ 26 เดือนนี้ก็คงจะเอาป้ายผู้รับเหมาก็คงจะมาทำงานได้ก็แจ้งลงสัญญาได้ ครับ
หมดฝนนี้ชาวบ้านคงจะได้ใช้ถนนใหม่นะครับ
อ๋อไม่ถึงหมดฝนนะครับว่าแต่มันแดดที่ฝนทิ้งช่วงนิดหนึ่งถ้าคุยกับผู้รับเหมาแล้วบอกว่า นะครับจะมาทำเพียงแต่ว่าผมก็ขอร้องว่าถ้ามันแดดเมื่อไหร่ถ้ามันฝนทิ้งช่วงประมาณ 4-5 วันค่อยมาทำให้หน่อยเป็นคอนกรีตนะครับ ก็จะคิดว่าวันที่ 26ไม่เกิน 24นี่ก็ผ่านก็สามารถแจ้งลงสัญญาได้แต่วันที่ 26แจ้งเขามาปักป้ายให้แน่นอนให้ถาวรนะครับให้เพื่อชาวบ้านจะได้มั่นใจนะครับ
ครับ ความกว้างเท่าไหร่ครับแล้วก็ยาวเท่าไหร่
กว้าง 5 เมตร
ครับ
ยาว 1 กิโลนะครับช่วงอยู่ในรายการแต่ผมไม่ได้ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันเพิ่มเติมอะไรนิดหน่อยก็ขอผู้รับเหมาเขาได้นะขอพิเศษได้นะครับ
ชาวบ้านมั่นใจได้เนาะ
มั่นใจ 100% เลยครับ ถ้าไม่ได้ผมก็จะลาออกนายกเลย
<laughs> ให้ยกการันตี
นายกของเราค่ะสุดยอดค่ะ
ครับ
แต่ว่าได้ชัวร์
ครับผม
อืม ชัดเจนมากนะคะ
ครับก็คือได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องนี้นะครับของถนนนะครับอาจจะมีกระบวนการหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นงบประมาณที่ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากนะครับแล้วก็มีหลายๆเส้นนะครับในพื้นที่ของแต่ละส่วนที่ดูแลนะครับก็จะมีกระบวนการต่างๆนะครับแต่ว่าเอาละท่านนายกยืนยันแล้วว่าได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม ถ้าไม่ได้ยอมลาออกเลยโอ้โฮ
ยอมลาออกเลยว่าอย่างนั้น
สุดยอดนะคะคนที่แบบกล้าพูดอย่างงี้ทำให้เราแบบเชื่อมั่นอะว่าเขาทำเต็มที่จริงๆ
ถูกต้องถูกต้องครับเพราะงั้นก็สบายใจได้แล้วนะครับไม่ต้องไปปลูกข้าวที่
ค่ะ อืม
ถนนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารนะครับที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่ามีอะไรก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาในรายการของเราได้นะครับมีเรื่องอะไรอยากจะแจ้งนะอยากจะฝากให้รายการของเราเป็นกระบอกเสียงก็สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม